一个单亲妈妈带着身患绝症的女儿四处求医，身边还有一个无条件付出的继父。这个故事感动了很多人。
คุณผู้ชมครับนี่คือขยับแว่น Talk ครับเมื่อปีที่แล้วนะครับเราคุ้นเคยกับเรื่องราวของภรรยาหายไปอย่างลึกลับไม่มีเบาะแสใดๆกับหนังจีนแผ่นดินใหญ่เรื่อง Lost in the Stars ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่สร้างปรากฏการณ์มากและทำให้ถึงขั้นว่าทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ย เพราะมันอิงถึงเรื่องจริงเรื่องหนึ่งว่าไม่กล้ามาเมืองไทยคนที่อยู่เบื้องหลังและเขียนบทหนังเรื่อง Lost in the Stars มีชื่อว่าเฉิงซื่อเฉิงเขาเป็นคนซึ่งมีวิธีการเขียนบทที่นำเอาเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นน่าระทึกขวัญเนี่ยมาทำให้เป็นเรื่องเล่าที่น่าสนใจมากปีนี้เขากลับมาละแล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่มีชื่อภาษาอังกฤษแปลกมากชื่อว่า Malice เขาพูดถึงเรื่องราวของอิทธิพลที่โลกโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นผู้พิพากษาเรื่องราวในสังคมต่างๆซึ่งพอมันเป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ยมนุษย์จะถูกตัดสินด้วยเพียงคอมเมนต์และคนรุมกันเข้ามาแล้วสร้างเป็นปรากฏการณ์อุปทานหมู่แห่งความคิดถ้าเป็นทางลบก็จะลบไปสุดสุดทางทำให้บุคคลคนนั้นที่ถูกพาดพิงนั้นอาจจะไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วประเด็นที่สองที่เขานำเรื่องราวนี้มาทำนั้นก็เป็นเรื่องราวในการต้องบอกว่าฉายเอ็กซเรย์สู่สื่อมวลชนหรือ เค โอ แอล หรือ Influencer ที่มีข้อกำหนดและมีปากกาปากกาก็คือนิ้วในการพิมพ์คีย์บอร์ดออกไปว่าในมุมมองของพวกเขาบริบทของการตัดสินโทษคนคนหนึ่งนั้นเป็นเช่นไรไปติดตามรายละเอียดจากทีมงานเราได้จากหนังเรื่อง Malice
抓紧时间，
我劝你最好不要碰。
两个小时，我要看到他上热搜。
继续播。
เมื่อโลกอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่ใช่พื้นที่ที่ปลอดภัยอย่างที่คุณคิดแต่มันกลับกลายเป็นดาบสองคมที่ทำให้ขาวกลายเป็นดำผิดกลายเป็นถูกและก็คือแกนเรื่องสำคัญอย่าง Malice เกมล่าคนบาปโซเชียลที่ผู้เขียนบทอย่างเฉินซื่อเฉิงต้องการที่จะสื่อให้ผู้ชมทุกท่านได้เห็นถึงความอันตรายของอำนาจที่อยู่ในมือถือของทุกคน
你的报道真的严谨吗？
现在谁会在乎真相？他们要的是爽。
ปฏิเสธไม่ได้ว่าในยุคนี้สมัยนี้สมาร์ทโฟนกลายเป็นอวัยวะที่ สามสิบสาม ของคนเราไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการทำงานการพูดคุยหรือแม้กระทั่งการเสพข่าวสมาร์ทโฟนและอินเทอร์เน็ตมักจะพาเราไปขุดคุยได้ถึงความจริงที่ล่องลอยอยู่ในอากาศเอาออกมาเปิดโปงให้ผู้เสพข่าวทั้งหลายได้หยิบยกประเด็นมาพูดคุยอย่างออกรสออกชาติโดยหารู้ไหมว่าข้อมูลที่นำเสนอนั้นบางอันอาจจะเป็นของปลอมหรือถูกตัดต่อ ดัดแปลง โดยที่เจตนาของคนทำออกมานั้นไม่ได้หวังจะตีแผ่ข้อมูลข่าวสาร แต่กลับหวังเพียงแค่ engagement ที่จะช่วยสร้างอำนาจทางการเงินให้กับผู้ปล่อยเพียงเท่านั้น นี่เป็นใจความสำคัญของนิยายที่เฉินซื่อเฉิงได้อ่าน และเป็นเรื่องสั้นที่ส่งเข้าประกวดกับนิตยสารในประเทศจีนที่เขียนโดยฮั่นฮั่นเป็นเรื่องราวที่จะสำรวจถึงความรุนแรงในโลกไซเบอร์ให้ได้หลายแง่มุม จึงทำให้เขาหยิบเอาไอเดียนี้มาต่อยอดเป็นภาพยนตร์ โดยใช้เวลาถึง สาม ปีในการพัฒนาและปรับปรุงบทภาพยนตร์ให้สมบูรณ์จนกลายมาเป็น Malice เกมล่าคนบาปโซเชียล
谁会在乎真相？流量就是钱。
我要尤倩亲口告诉我。
Malice บอกเรื่องราวของคดีคนที่ทั้งประเทศจับตามอง โดยนักข่าวผู้ได้รับรางวัลนักข่าวยอดเยี่ยมอย่างเย่ผานเดินหน้าค้นหาความจริงถึงเบื้องหลังเหตุการณ์ลึกลับว่าด้วยการตกตึกคู่ของนางพยาบาลและผู้ป่วยมะเร็งวัย สิบ ขวบ หลังจากการสืบสวน เธอได้ระบุว่านางพยาบาลลี่เย่และย่อยเซี่ยแม่ของหยางชิ่งโหยวเด็กสาวผู้ป่วยเป็นโรคมะเร็งเป็นผู้ต้องหาคนสำคัญ จนก่อให้เกิดกระแสความโกรธแค้นของผู้คนในวงกว้างในไม่ช้าการค้นหาคำตอบที่ได้นำไปสู่ความสับสนวุ่นวายและสถานการณ์ที่ผันแปรไปอย่างรวดเร็วเกินควบคุม โดยนักแสดงที่ก้าวเข้ามารับบทเป็นนักข่าวเย่ผานอย่างจางเสี่ยวเฟยได้ให้สัมภาษณ์ว่าเธอหวังว่าภาพยนตร์ที่เธอได้แสดงไปนั้นจะทำให้ผู้ชมทุกคนไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนก็ตามได้หยุดคิดก่อนที่จะตัดสินหรือเผยแพร่ข้อมูลในโลกออนไลน์เธอเชื่อว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะช่วยกระตุ้นให้ผู้คนแบ่งปันความปรารถนาดีในโลกออนไลน์มากขึ้นซึ่งอาจเป็นสิ่งที่ช่วยสลายความอาฆาตใส่กันได้และเมยถิงที่แสดงเป็นย่อยเซี่ยแม่ของเด็กสาวผู้ป่วยเป็นมะเร็งนั้นเธอได้สัมภาษณ์เสริมในส่วนของเหยื่อทางโลกออนไลน์เอาไว้ว่าบทนี้มีความเข้มข้นทางอารมณ์สูงมากเธอต้องแสดงถึงความเจ็บปวดและความท้อแท้ของแม่ที่ถูกสื่อและสังคมตัดสินซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากๆเกินกว่าคนปกติทั่วไปจะรับไหวถึงแม้ว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะไม่ใช่ภาพยนตร์ที่มีตัวร้ายที่ชัดเจนแต่ทุกคนสามารถกลายเป็นคนร้ายได้หากมีความคิดมุ่งร้ายต่อผู้อื่นซึ่งเฉินซื่อเฉิงเปรียบภาพยนตร์เรื่องนี้ว่าเป็นการทดลองทางสังคมที่มุ่งสำรวจความเทาทางศีลธรรมของธรรมชาติมนุษย์เมื่อข่าวในยุคปัจจุบันที่นักข่าวสามารถเป็นได้ทั้งผู้นำเสนอความจริงและผู้เล่าความจริงในแบบที่ชาวเน็ตต้องการร่วมตามหาความจริงว่าอะไรกันแน่คือสิ่งที่ถูกต้องได้ใน Malice เกมล่าคนบาปโซเชียลฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ เป็นภาพยนตร์ที่ตื่นระทึกมากนะครับ และทำให้เรารู้สึกว่าเออจริงๆเมื่อมันเกิดเรื่องเราควรจะอยู่นิ่งๆเราอย่าไปร่วมขบวนการเพื่อไปทำให้ ไฟเล็กๆ สุมกลายเป็นเพลิงใหญ่โตที่เผาผลาญไป ผมเองก็เกิดประสบการณ์เรื่องนี้มาพอสมควรนะครับ และทำให้มันเกิดเป็นเรื่องใหญ่มากปีนี้ แต่ก็จะไม่เล่านะครับว่าเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวเกิดดราม่าอีก ใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และรบกวนแบ่งปันให้กับคนที่คุณรัก เพราะทีมงานจะได้มีกำลังใจในการเสริมสร้างคลิปดีๆ มาฝากคุณผู้ชมทางบ้าน พบกันใหม่คลิปหน้าขยับแว่น Talk ครับ